ราชาขี้แอ็คไปแบกตี้ตึงนะครับ คือไม่ใช่ตึงแค่คนเดียวนะ ตึงกันสามคนเลยก็เขาอยู่แคนเดียวกันใช่ไหม เขาก็มาสุ่มทีมเล่นโหมดสี่วิสี่จัดอันดับนะครับ แล้วเขาก็สุ่มเจอผมนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เปิดไมค์คุยกับเขาแหละ แต่ว่าไอ้เกมที่สามนะครับ เขาพูดพูดเหมือนพูดไม่เข้าหูผมนะครับ อืมพูดแบบพูดแล้วมันขัดแย้งกับสิ่งที่ผมคิดอ่ะเออ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่ามันขัดแย้งกับสิ่งที่ผมคิดไหมเดี๋ยวเพื่อนๆรอดู ก็ผมเปิดไมค์นะครับ แล้วก็คุยกับเขานะครับ อืมผมก็บอกชื่อช่องเขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูกันว่า พวกเขาจะมีใครมาคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนดูช็อตที่เขาพากันวิ่งไปตายนะครับ อืม แต่ผมเห็นแล้วแหละ เหมือนเขาแบบไม่พอใจมั้งที่ผมไม่วิ่งไปช่วยพวกเขานะครับ เพราะพวกเขาแบบเหมือนแบบเขาเขาว้าไปอ่ะว้าไปหาฝั่งตรงข้าม สุดท้ายโดนฝั่งตรงข้ามดักฆ่าตายหมดตี้
อืมเงียบมังกรโคตรเท่พี่ใช่มังกรนะเท่มากเลยพี่
ไอ้กูเลยอย่างชอบโอ้โห
อยากได้แบบพี่บอก
ดูเขาพากันพุ่งไป
ยังไงหรอครับ
ผมจะดูตรงนี้ ผมจะไม่ไปนะ
พี่บอกเอ
ผมจะไม่ไปกับเขานะอ่าเบอร์สองเรียบร้อย
ง
ผมว่าแล้ว
อุ้ยเพื่อน
เรียบร้อย
เอฟเอฟเอฟเพื่อนเอฟมึงยืนอะไรเอฟ
Double kill.
ผมว่าแล้วมันไปอย่างเงี้ย สุดท้ายมันมันตายตลอดอ่ะ
มึงดูเบอร์หนึ่งไอ้ที่ยืนแค่เบ้าอะไรเนี่ย
อืม ไม่รู้มันรีบไปไหน กลัวจะไม่ได้ยิงมั้งผมว่าเอาจริง ตายยกคู่เรียบร้อย
มันแพ้เพราะมึงนี่แหละเนี่ยเขาบวกกันแทบตายยืนแค่เบ้าอยู่ มึง
เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์หน่อยเขาเขาพูดไม่เข้าหูผมเมื่อกี้เขาบอกเขาบวกแทบตาย
ไม่ เดี๋ยวกูว่าท้ายตลาด
ฝั่งตรงข้ามยังไม่ดาวสักตัวเลยตี้เราตายหมดตี้
อ๋อจะโชว์เก็บเอง
เพื่อน ฮัลโหลเพื่อน มึงมึงว่าบวกฝั่งตรงข้ามไม่ดาวสักตัวเลยฝั่งเราตายหมดตี้เลยเวอร์ไปปะ
อะไรเพื่อนเขายิงกันเจ็บแล้วเพื่อนไม่ไปอ่ะเพื่อนยืนแอคอะไรอ่ะเพื่อน
ผมไปผมตายอ่ะกล้าพูดเลย
กล้าพูดอะไรอ่ะเพื่อนเขายิงกันเติมตามเติมตาม เพื่อนโอ้เพื่อนปักธงเหรอเพื่อน
โอ้โห
Triple kill.
เพื่อนปักธงเพื่อนก็แพ้ดิเพื่อน
เนี่ยยิงก็ต้องยิงอย่างนี้ ยิงให้ดาวไม่ใช่พากันวิ่งไปตายมันไม่ใช่
อ๋อ อ๋อต้องยิงให้ดาวใช่ไหมเพื่อน
เออ พากันวิ่งไปสามคนกูไม่เห็นยิงใครดาวสักตัวเลย
อ๋อต้องยิง อ๋อต้องยิงให้ดาวใช่ไหม
อืมอ๋อเออ
อ๋อต้องยิงให้ดาว
ว่าจะไม่เปิดไมค์แล้ว มันมีคำที่ไม่เข้าหูไงบอกว่าเขาบวกแทบตายฝั่งตรงข้ามไม่เห็นตายสักตัว
เอาก็บวกแทบตายไม่ได้บอกบอกฝั่งตรงข้ามตาย
อืม
เนี่ยอะไรเนี่ยเพื่อน
เออถ้ายิงฝั่งตรงข้ามดาวสักสองตัวแล้วมาพูดนี่จะไม่ว่าอะไรเลย
เพื่อนก็มาด้วยกันดิเพื่อนก็ยืนแค่เบ้าอยู่ตรงนั้นแหละเออ
ผมไม่ใช่สายบวกเข้าใจปะผมไม่ใช่สายที่แบบ ผมรู้ตัวว่าผมเล่นไม่เก่งไงผมเล่นเล่นเหลี่ยมดีกว่า
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ผมไม่ชอบบวก เป็นคนที่ไม่ชอบบวกครับ ชอบเล่นเหลี่ยม ไม่ชอบแลก ขนาดไม่ได้วิ่งวิ่งบวกยัง ยังเป็นตัวแบกในตี้อ่ะเออขนาดไหน อืม อะไรกันครับเนี่ย ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆช็อตที่ผมเปิดไมค์ขัดแย้งหรือว่าเถียง เถียงเขานั่นเองนะครับอืมก็เขาพูดแบบเขาพูดแบบว่าอะไรอ่ะ เพื่อนพาบวกแทบตายอะไรประมาณเนี้ยคือเอาจริงๆนะ ผมดูไปแล้วมันมันไม่ได้บวกเพราะผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินเสียงปืนที่พวกเขายิงเลยนะมีแต่ฝั่งตรงข้ามยิงอ่ะเออสุดท้ายก็แบบพากันตายหมดตี้เหลือผมคนเดียวเออเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูนะครับ UID แต่ละคน ที่เราสุ่มเจอเมื่อกี้สามคนนะครับเขาอยู่แคนเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง UID แล้วก็ชื่อในเกมแต่ละคนให้เพื่อนได้ดูกันแบบชัดๆนะครับและผมก็จะส่องแคนที่เขาอยู่ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนดูเอาเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วเนาะช็อตที่ผมให้เพื่อนดูช็อตที่ผมเปิดไมค์คือเอาจริงหลังจากที่ผมเปิดไมค์นะครับเขาก็เงียบเลยนะครับเขาไม่พูดนะแต่ผมจะบอกเลยไอ้ก่อนหน้าเกมที่หนึ่งเกมที่สองเนี่ย เขาพากันแบบ เปิดไมค์ถึงเกมที่สามเลยแต่พอเกมที่สามเมื่อกี้ไอ้เกมสุดท้ายที่ผมจะเปิดไมค์อ่ะ ผมเปิดไมค์สวนเข้าไปเขาก็แบบเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วเนาะพากันเงียบนะครับไม่พูดนะครับพอผมเปิดไมค์พูดปุ๊บเขาพากันเงียบนะครับ แต่ที่ได้ยินก็น่าจะมีแต่ผู้ชายนะที่พูดนะครับอืม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะฝากถึงพวกเจ้าตัวด้วยละกันพวกเจ้าตัวสามคนที่ได้มาดูคลิปนี้นะเพราะผมบอกผมได้บอกชื่อช่อง YouTube พวกเขาไปแล้วนะครับสามคนนี้ ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจะให้ดู คลิป ผมอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ด่านเมื่อกี้นะเอ้ยไม่ใช่ด่านเมื่อกี้แหละแต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะครับอยู่ไอ้ฝั่งฝั่งตรงข้ามอืมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันคือจะตัดให้ดูนะครับมันมีเกมหนึ่งหรือว่าคลิปหนึ่งที่ผมได้ตัดต่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรอลง น่าจะได้ลงวันเสาร์ถ้าไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี้แหละนะครับอืมคือตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอืมส่วนเมื่อกี้หัวแคนเขานะชื่อหัวแคนเขานะครับ ตัดต่อไว้แล้วเป็นด่านเมื่อกี้แต่ว่าผมไปอยู่ฝั่งตรงข้ามไปอยู่ที่ที่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูเปรียบเทียบเลยนะครับก็คือเกมที่ผมจะให้เพื่อนดูเนี่ย ผมจะดักฝั่งตรงข้ามนะครับอืมและผมก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็เหมือนที่พูดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเลย เดี๋ยวมันก็วิ่งมาให้เราฆ่าดักทางมันให้ดีๆก็พอ มีตัวอยู่ตรงนี้ตัวนึงขึ้นอยู่บนบ้าน
First blood.
Double kill.
Hit 'em with thrill of battle.
ไม่ต้องรีบเพื่อน
Triple kill. Ace.
โอ้โห เก็บสีมาหล่อๆ ก็นั่นแหละครับ เป็นด่านเมื่อกี้ แต่ว่าผมไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ไปอยู่แทนที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อืม คือเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเปรียบเทียบไอ้เกมที่ตี้เราวิ่งไปหาฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้เปรียบนะครับ อืม แต่ถ้าตี้เรามันใจเย็นกว่านี้หน่อย โดยที่ไม่วิ่งไปหาฝั่งตรงข้าม เผลอๆฝั่งตรงข้ามมันจะวาร์ปมาหาตี้ที่ผมยืนอยู่ด้วยซ้ำนะครับ ก็นั่นแหละก็ทำให้พวกเจ้าตัวสามคนเขาได้ดู คือเปรียบเทียบให้ดูเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปชาร์จฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ อืม คือพูดง่ายๆไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เพราะความรีบร้อนมันไม่ได้ช่วยให้เราฆ่าหรือว่าชนะฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อ่า ก็นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมกันเลยนะครับ คือต้นเกมผมลืมว่าผมปิดไมค์อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะก่อนหน้านั้น นี่นะครับ ผมก็เห็นเขาวิ่งมา อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังเสียงแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีเสียงที่ผมคุยในเกมหรือพูดในเกมอยู่นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูแล้วก็ไปฟังช็อตหลังจากนี้กันได้นะครับ ไปฟังกันเลย อ้าว เจอแคนเดียวกันเข้ามาด้วยกันสามคน อ่ะ มามอง สงสัยมันจะไม่เคยเห็นความหล่อมั้ง <laughs> ขอยืนขำหน่อย <laughs> มายืนมอง มายืนมองเฮ้ยกูลืมเปิดไมค์
ปั๊บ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 ยิงมันยิงมัน
ลืมเปิดไมค์แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรเราเปล่า
ทางเดินมันโคตรเยอะ มันเอานั้นไอ้อะไรวะ
First blood.
เขาว่าอะไรแล้วเปล่า
Double kill.
อยู่ข้างบนสองตัวเพื่อน
เป็นยังไง
แปะแปะ
ไม่ต้องรีบ
ตรงกูมาเนี่ย
นั่งรอ
เจ็บมากจะดาวแล้วเออแปดสิบเจ็ด
อืม
พันยาละพันลำละพันลำเสร็จละ ไม่มามาพันลำ
ดูเบอร์สี่มันขึ้นไปนะ ไหวไหม
ไหนอ่ะ
เหลือตัวเดียว อืม
อืม บิว กาย มิว อาย อันทันทันทัน
อะไรของมัน
พี่ปักตรงให้ผมดูหน่อยครับพี่พี่ผมอยากเห็นปักตรงกับพี่ ปักตรงไปกับพี่ ปักตรงให้ดูหน่อยครับพี่ พี่พี่สองแมงป่องไอ้หน้าหนังเออปักตรงให้ดูหน่อยพี่
แอคโชว์หน่อย อืม
อุ้ยสองยาว
ไอ้พวกนี้ ต้องทำให้มันดู
ไม่เทไม่เทต้องกับพี่
โชว์ โชว์หล่อให้มันดูหน่อย
ปักตรงให้ดูหน่อยครับพี่ พี่ อย่างเงี้ยพี่ปักตรงพี่
เบอร์สองมันก็โดดทำไมวะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตรงให้ดูหน่อยครับพี่โอเคครับพี่ปักตรงก่อนอุ้ยมาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อน เพื่อนเอฟเอฟเพื่อน
เอาดิ
ไม่รู้ชื่อเอ้ยอยู่คอนอยู่คอนมันอ่ะ
เอาดิ
ฝั่งนู้น พี่บอกเอฟครับต้องให้ดูหน่อยครับพี่ บอกเอฟเขาว่าอะไรกันลักเลยกันหนา กลับมา หมวกเอฟ หมวกเอฟรอบแรกหรือรอบกลับมาเนี่ยพี่ เริ่มมาแล้วอ่ะ นี่เด็กแว้นอุ้ย
ใจเย็น
เรืออะไรเนี่ยมันจะดาวแล้วเนี่ย
ไม่รีบ อือหือไอ้เหี้ย
First blood.
มัวพันยาอยู่ อุตส่าห์ว่าจะไม่รีบ
Triple kill.
รอดแล้วเพื่อน อืมนายซ้ำศพเราทำไมนายเบอร์สี่
เขาไม่ได้ซ้ำเขาปืนเขาลั่นหรือเปล่า
เฮ้ยเหรอ
ปืนเขาน่าจะลั่นเพราะมันมันลั่นแค่หน่อยเดียวมันไม่ได้แบบลูดยาวไง
ใช่หรอก อืม
ช็อตเมื่อกี้ได้ยินปะ
ไม่ใช่หรอกอืม ดึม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  เอ้ากูนึกว่าหมวกเอฟไอ้เหี้ย
อ่ะหมวกอะไรถ้าไม่ใช่หมวกเอฟ
นี่ครับพี่หมวกเอฟ พี่เท่ไหมครับพี่
มันไม่เคยเห็นหรือยังไงกูถามจริงเนี่ย สงสัยเขาน่าจะไม่เคยเห็นนะดูจากทรงแล้ว
ไม่อยู่ เท่มากพี่ เขาบอกเขาด่ากูว่าวันนี้แหละ เล่นควายอะไรแค่หมวกเอฟไอ้ควาย
แล้วว่าอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยเร่งเสียงหน่อย
เดี๋ยวกูพา
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวมาแล้ว
เขาว่าอะไรนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวมาแล้วกูพันรับแม่ง แม่งรู้แล้วเมล
เบอร์สามเบอร์สามไหวไหมเบอร์สาม
โอ้ร่วงแล้วเมล
First blood.
กายอยู่นี่เมล โอ้ยมันอยู่ข้างล่างแล้วเมลสกายอยู่ข้างล่างอ่ะ ไม่มีศพอ่ะไม่ศพกล่องมันต้องร่วงวะ กล่องร่วงดิแม่งไม่มีกล่องเลย
อือหื
เอ้าพี่อยู่ไหนอ่ะ
อ มันไม่เห็นหรือยังไงวะหรือมันแกล้งไม่เห็นวะ
ไปแดก เอ้าหมอเอฟมันจากเอฟเอฟไม่บอกเราอ่ะเอฟ
อุตส่าห์ยิงดาวตัวหนึ่ง มันไม่เห็นจริงๆเหรอวะเป้าแดงมันก็ขึ้นนะ นะเพื่อนๆมันไม่เห็นจริงๆเหรอวะ
ได้เพื่อนซีซีชุบหน่อยซี
แผน แผนแผนที่มันก็ขึ้นแดงนะทำไมเพื่อนเรามันมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามวะ
หน่อยซีซีชุบได้ซีซีชุบได้ซี โอ้ซีชุบได้ซีชุบได้จังหวะนี้แหละเพื่อน แม่งทำกู
เออเจอสไน
ไอ้หน้า
เป็นยังไง
ไหวแล้ว อี ไอ้มันโดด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 แน่โดดแน่ขา
เขามาด้วยกันนะเขาอยู่แคนเดียวกัน มันยอมตายหมอก
หลุดโกวาที่หนูอย่าได้เก็บทองพวงให้หน่อย สายสายสาย
โอ้โหด่านนี้
โอ้พี่หมวกเอฟพี่ พี่หมวกเอฟพี่ ปักธงผมเหรอพี่
ว่าจะเปิดไมค์ว่าไม่มีอะไรของมันวะ เหมือนมันไม่เคยเห็นนะเพื่อนๆ
หล่อครับพี่หล่อมากเลยครับพี่พี่ใส่หมวกเอฟแหมโคตรเท่
อืม
เท่มากพี่
อืม
โอ้นั่งอะไรก็ไม่รู้กิ๊กก๊อกปัญญาอ่อน
นั่งดู มีการถามว่านั่งอะไร
พี่ก็เท่พอแล้ว พี่อย่านั่งเลยพี่มันเท่เกิน
นั่งดู
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
นั่งดูไอ้ไอ้คนไม่เคยเห็นคนใส่ที่ใส่หมวกเอฟ
ไงวะไม่มีตัว
ผมไม่น่าใส่มาเลย
ลูกผู้ชายพันดี
ดูเชิงไปก่อนครับจังหวะนี้
ฮีโร่ฮีโร่
อ่ะเพื่อนเราว่ายังไง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโดดมาอะไรเนี่ย โดดมาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ยืนพันยา
ไอ้ทนายยิงโดนกู
First blood.
พี่กันโคตรเจ็บทนายโคตรเจ็บ
เอ้ยอะไรวะน่ะ
ทนายพี่ทนายอ่ะ เอ้ยข้างล่างตัวหนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
เอฟพี่เอฟมาแล้วพี่
Double kill.
มันอยู่ตรงไอซ์วอนพี่เห็นไหมพี่
Double kill. Triple kill.
ไอพี่เก็บทองควงให้หน่อยพี่เก็บทองควงให้หน่อยพี่
เก็บยังไงกูปืนปืนมันมีเต็มแล้วเก็บไม่ได้
พี่เอฟพี่ พี่เอฟ พี่เอฟ
เยี่ยมเลย
มันให้เก็บผมได้กอซ่ามาแล้วอ่ะเออคือมันให้เก็บทำไมไม่เข้าใจ ได้กอซ่ามาแล้วคือมันให้เก็บอะไรของมันวะ
ขอของหน่อย
จะให้เขาเก็บให้ไม่ดูเลยเขาปืนก็เต็มระบบแหละปืนก็ฟูลแล้วเนี่ยจะให้เขา
ขอของหน่อย
โอเคซีกูอยากจะบอกว่ากูซื้อของกูหมดแล้ว
เก็บอะไร อืม
เงียบมังกรโคตรเท่พี่เชี่ยมังกรแหมเท่มากเลยพี่
ไอ้กูเลยอย่างชอบโอ้โหดูเขาพากันพุ่ง
อยากได้แบบพี่บอก
มีศัตรูอยู่
ไป
ยังไงหรอครับ
ใกล้ๆ
ผมจะดูตรงนี้ผมจะไม่ไปนะ
พี่บอกเอ
ผมจะไม่ไปกับเขานะ อ่าเบอร์สองเรียบร้อย ผมว่าแล้ว
First blood.
โอ้ยเพื่อนโอ้เอฟเอฟเอฟเพื่อนเอฟมึงยืนอะไรเอฟ
เรียบร้อย
Double kill.
ผมว่าแล้วมันไปอย่างเงี้ยสุดท้ายมันมันตายตลอดอ่ะ
มึงดูเบอร์หนึ่งไอ้ที่ ยืนแค่เบ้าอะไรเนี่ย
อืมไม่รู้มันรีบไปไหนกลัวจะไม่ได้ยิงมั้งผมว่า เอาจริง ตายยกคู่เรียบร้อย
มันแพ้เพราะมึงนี่แหละ เนี่ยเขาบวกกันแทบตายยืนแค่เบ้าอีก มึง
เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์หน่อยเขาเขาพูดไม่เข้าหูผมเมื่อกี้เขาบอกเขาบวกแทบตายฝั่งตรงข้ามยังไม่ดาวสักตัวเลยตี้เราตายหมดตี้
ไม่ เฉยๆกูว่าตายตลาด อ๋อจะโชว์เก็บเอง
เพื่อน ฮัลโหลเพื่อนมึงมึงว่าบวกฝั่งตรงข้ามไม่ดาวสักตัวเลยฝั่งเราตายหมดตีเลยเวอร์ไปปะ
อะไรเพื่อนเขายิงกันเจ็บแล้วเพื่อนไม่ไปอ่ะเพื่อนยืนแอคอะไรอ่ะเพื่อน
ผมไปผมตายอ่ะกล้าพูดเลย
กล้าพูดอะไรอ่ะเพื่อนเขายิงกันเติมตามเติมตาม เพื่อน โอ้เพื่อนปักธงเหรอเพื่อน
อื้อหื
Triple
เ
อ
kill.
พื่อนปักธงเพื่อนก็แพ้ดิเพื่อน
เนี่ยยิงก็ต้องยิงอย่างนี้ยิงให้ดาวไม่ใช่พากันวิ่งไปตายมันไม่ใช่
อ๋อ อ๋อต้องยิงให้ดาวใช่ไหมเพื่อน
เออ พากันวิ่งไปสามคนกูไม่เห็นยิงใครดาวสักตัวเลย
อ๋อต้องยิง อ๋อต้องยิงให้ดาวใช่ไหม
อืมอ๋อเออ
อ๋อต้องยิงให้ดาว
ว่าจะไม่เปิดไมค์แล้วมันมีคำที่ไม่เข้าหูไงบอกว่าเขาบวกแทบตายฝั่งตรงข้ามไม่เห็นตายสักตัว
เอาก็บวกแทบตายไม่ได้บอกว่าฝั่งตรงข้ามตาย
อืม
เนี่ยอะไรเนี่ยเพื่อน
เออถ้ายิงฝั่งตรงข้ามดาวสักสองตัวแล้วมาพูดนี่จะไม่ว่าอะไรเลย
เพื่อนก็มาด้วยกันดิเพื่อนก็ยืนแค่เบ้าอยู่ตรงนั้นแหละเออ
ผมไม่ใช่สายบวกเข้าใจปะ ผมไม่ใช่สายที่แบบ ผมรู้ตัวว่าผมเล่นไม่เก่งไงผมเล่นเล่นเหลี่ยมดีกว่า
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ผมไม่ชอบบวก เป็นคนที่ไม่ชอบบวกครับ ชอบเล่นเหลี่ยมไม่ชอบแลก ขนาดไม่ได้วิ่งวิ่งบวกยัง ยังเป็นตัวแบกในตี้อ่ะเออขนาดไหน อืม อะไรกันครับเนี่ย ตึงจริงๆ เกมมันจะชนะอยู่แล้วไม่ต้องรีบก็ได้ รีบไปมันไม่ได้ช่วยให้เกมชนะนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พากันรีบเหมือนเกมเมื่อกี้สุดท้ายก็ตายหมดตี้ ทั้งเกมจะชนะอยู่แล้ว หืมผมจริงๆ เดี๋ยวลูกซองจะไหวไหมล่ะ
First blood.
อ่ะพอพอเราเปิดไมค์พากันเงียบ อะไรกันครับเนี่ย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอ
Triple kill.
อเอาดิ
แบบนี้พอใจยังเพื่อน
เพื่อนได้จบเกมนี้เดี๋ยวมารอดูคลิปเกมนี้นะในช่อง
แบบนี้พอใจยัง
YouTube ผมผมทำคลิปอยู่
อ๋อทำคลิปด้วย
อืมชื่อช่องก็พิมพ์ภาษาไทยนะภาษาไทยปังปอนราชาขี้แอ็คเดี๋ยวทำคลิปให้ดูน่าจะประมาณจันทร์หน้าถ้าไม่จันทร์หน้าก็วันอังคารหน้าได้ลง เดี๋ยวมารอดูคลิปนะ <laughs> โอเคนะครับก็จบไปเราก็เป็นตัวแบกตามเดิมนะครับอืม ก็เหมือนที่พูดไปสเต็ปสเต็ปเราไม่ได้โหดนะแต่เราสามารถเป็น เอ็ม วี พี เกือบทุกเกมนะครับอืม เนี่ยชนะติดต่อกันสี่เกมนะครับ อืม ก็เป็น เอ็น วี พี สามเกม อืม เป็น เอ็น วี พี สามเกม แล้วก็มีเกมที่สามมั้งถ้าจำไม่ผิด เออ ก็นั่นแหละครับ ก็จบไป เดี๋ยวผมจะส่อง ไอ ดี ตี้เราเมื่อกี้ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ นี่ดูแต่ละคนนะครับ นี่เขาเชิญเรามานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าตี้เข้าหน่อยละกันเนาะ
โอ้ย
ฮัลโหลเพื่อน
สองพันสาม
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 เนี่ยผมว่าแล้วพวกเขาต้องมาด้วยกันสามคน
สองพัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เปิดไมค์ก่อน
ราชา
เขาไปค้นหา
ขี้แบบ
บอล
เลยครับ ไปค้นหาเลย
แบบขี้แบบไหนแบบแบบแบบนั่งขี้หรือแบบอะไร
นี่ไง
เอาเอาที่เอาที่สบายใจจะคิดยังไงก็คิดเลยครับ อืม
เอา
user underscore nc one td nine p
เอาฝันทะเลาะอะไรเนี่ย
nine o
ปังปอนที่
คลิปทำแมวตกสั่งสอนพวกเด็กเกรียนพวกเล่นดีดีไม่ค่อยเป็นฝากติดตามเลยด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ไง ปอนราชาขี้แอกอ๋อแบบนี้ติดตามเลยนี่
น่าจะประมาณอังคารหน้าน่าจะได้ลงคลิป
กำลังใจ อ๋อวันอังคารหน้าใช่ไหม
พอเดี๋ยวจะมีคลิปไปแบก สี่ วี สี่ อีกเกมนึงยังไม่ได้ลงเลย น่าจะลงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ
ไอ้เฮียแม่งทำไมเขาถ่ายกันแรงเนี่ยดูเลย ดีนะกูไม่ดีนะกูไปกวนตีน
อืม มีนั่นมีนั่นเลย
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ทำมานานยังครับลูกพี่
มึงก็ดูดิ มึง
เออว่ะเนาะ
ดูไม่เป็นเหรอ
ปีกว่าจะสองปีแล้วครับ
คลิปเก่าแล้วก็จบไป
กว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ก็ ลำบากพอสมควร
หนึ่งปี
<laughs> ช่องผมเด็กเกรียนมันเยอะ ผมทำ ขำๆ ผมยังไม่ได้เปิดรายได้เข้าบัญชีเลย ทำเล่นๆ ทำให้พวกเด็กเกรียนมันดูสภาพพวกมันเอง เดี๋ยวไปตัดคลิปแล้วนะเพื่อน
ถ้าทำลง TikTok น่าจะเป็น
อะไรนะ
โอเค ก็นั่นแหละครับ เราเจอตี้ตึงนะครับ ก็เขาก็บอกอยู่นะครับ อืม ดีแล้วเขาไม่เกรียนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนแรกผมจะไม่เปิดไมค์หรอก แต่ว่าเกมที่สามนะครับ เขาพูดไม่เข้าหูผม เขาบอกบวกแทบตายอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมก็ไม่เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขาดาวสักตัว ผมก็เลย คือผม ผมคิดแหละ ไอ้พวกที่แบบวิ่งไปอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะพา จะพากันวิ่งเอาชีวิตไปให้เขานะครับ <laughs> แล้วมันก็เป็นจริงเหมือนที่ผมคาดคิดเอาไว้นะครับ ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายเขาก็มาว่าเราว่าเราไม่วิ่งไปช่วย คือเอาจริงต่อให้ผมไปอ่ะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ ถ้า ถ้าผมอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ผมก็ดักนะครับ เพราะว่า คือมันจะมีเกมหนึ่งอะที่เออเดี๋ยวผมจะลงก่อนคลิปนี้แล้วกันเนาะมันจะมีเกมหนึ่งที่ผมเล่นเจอด่านเมื่อกี้นี่แหละไอ้ด่านที่เพื่อนเราเปิดไมค์ว่าทำไมไม่วิ่งไปช่วยเพื่อนบวกแทบตายอ่ะเออมีด่านนี้เหมือนกันแต่ว่าผมดักนะครับเกมนั้นถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนดูเอาตัดคลิปโน้นมาประกอบคลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับอืมไอคลิปก่อนหน้าที่ผมไปไอแบกมาแต่ว่าคลิปนู้นผมคิวมาสิบสองคิวนะครับอืม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ราชาขี้แอ็คด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ